คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆเรามาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะเมื่อประจำวันที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ปี 64 นะคะชุดเลข 3 ตัวเนาะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูครั้งแรกนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของต้อมนะคะต้อมลงคลิปแนวทางหวยฮานอยหวยลาวสตาร์ทุกวันนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีแนวทางรวมหวยหุ้นหวยมาเลหวยลาวพัฒนา หวยรัฐบาลไทยแล้วก็เลขเด็ดคนดังนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครค่ะเพื่อนๆคะผลฮานอยเมื่อวานนะคะเพื่อนๆเราเสียดายมากเลยนะคะต้องเจาะให้เป็น781นะคะเพื่อนๆเลขออก381นะคะเพื่อนๆเสียดายมากเลยนะคะ เลขไปอยู่ในชุดหวยหุ้นค่ะเพื่อนๆ381ตรงๆเลยนะคะไปอยู่ใน รวมหวยหุ้นนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ381ของวันที่23นะคะ ชุด3ตัวของหวยหุ้นเสียดายมากเลยนะคะปกติต้อมก็ชอบเลขนี้อยู่แล้วเนาะ381 781พวกนี้ค่ะ แต่เราก็ไปเข้าที่ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์ออก718เนาะต้อมก็ให้781ตรง3ตัวของลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆ เราเสียดายมากค่ะไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาตามกันต่อเราจะเข้า3ตัวตรงๆเลยดีไหมคะเพื่อนๆเรามาดูกันเลยนะคะ เลขชุด3ตัวเน้นๆเนาะ ชุด3ตัว เน้นๆนะคะเรามาดูชุดแรกกันเลยนะคะต้องมีมาฝากเพื่อนๆ8ชุดเหมือนเดิมนะคะชุดแรกก็คือ030นะคะ179 114นะคะ473 584 739นะคะ ต้อมก็ยังตาม781อีกวันนะคะเพื่อนๆแล้วก็994ค่ะ เพื่อนๆคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืม ซื้อตัวกลับเนาะ กลับ3ประตู6ประตูไปเลยนะคะเพื่อนๆ0 3 0 0 0 3 3 0 0นะคะเพื่อนๆ7 8 1 7 1 8 8 1 7 8 7 1 1 7 8 1 8 7นะคะเพื่อนๆต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะวันนี้เราจะเข้า3ตัวตรงๆนะคะเพื่อนๆสักหน่อยก็ยังดีนะคะ เข้าทั้งหวยฮานอยหวยหุ้น หวยมาเลนะคะเพื่อนๆลาวสตาร์นะคะ ต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย